กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยแล้วกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของกระแสในเกาหลีของ BLACKPINK แล้วกันนะครับโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า จริงไหมครับที่ BLACKPINK กระแสในเกาหลีแรงมากๆนะฮะพอดีผมคุยกับเพื่อนที่อยู่เกาเขาบอกตอน BLACKPINK เดย์แรกๆกระแสมันแรงมากๆพอ comeback เล่นกับไฟขึ้น top ห้า จี จี พอคัมมักจีขึ้น top สาม จี จี แต่ตอนนี้กระแสไม่ดีเท่าตอนเดย์แรกๆเรื่องนี้มันจริงไหมครับ ไปดูว่าด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า อยากรู้จริงๆผมไม่รู้คุณไปฟังมาจากไหนนะครับแต่คำ โฟร์ ดี คือคำที่พีคที่สุดแล้วของ BLACKPINK เพราะงั้นแล้วมันจึงเป็นไปไม่ได้ครับที่กระแสหลังๆจะแย่กว่าตอนแรกชัดพอนะครับไปดูความคิดเห็นของเจ้าของกระทู้ที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับผม ลืม โฟร์ ดี ครับเพื่อนบอกว่ากระแสตั้งแต่ไปทัวร์คอนกลับมาคำล่าสุดมีข่าวหลายเรื่องกระแสเลยไม่ดีเท่าตอนแรกกับตอนคำ โฟร์ ดี เพื่อนผมยังบอกเลยครับตอนดีกระแสน่ากลัวมากคนเก่ารักเจนนี่สุดๆแฟนคลับผู้ชายชอบเยอะอะไรประมาณนี้ครับ ความคิดเห็นตอบกลับต่อมาแล้วกันนะครับผม กระแสแรงขึ้นเรื่อยๆไล่มาเลยส่วน โฟร์ ดี จะเป็นเริ่มต้นกระแสนอกเกาหลีพอมาคำล่าสุดเกาหลีกำลังสาบค่ายอยู่ด้วยความที่ค่ายกระแสแย่มากๆเลยตัดสินใจไปตีตลาดด้านนอกร่วมมือกับค่าย ยู เอ็ม จี เพื่อตีตลาดด้านนอกถามว่ากระแสในประเทศเป็นไงก็พอๆกับตอน โฟร์ ดี เพียงแค่แอนตี้ออกมาร่าเริงกันได้เรื่อยๆเพราะกระแสค่าย ส่วนกระแสนอกประเทศเป็นยังไงโหดกว่าเดิมหลายเท่าแล้วในอนาคตจะเป็นยังไงถ้านอกประเทศดังขึ้นไปอีกเดี๋ยวในประเทศก็มาง้อเองนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม กระแสตอนนี้คือ Global Star แล้วครับจะไม่ดีกว่าเริ่มเดย์ใหม่ๆได้อย่างไรปี สองพันสิบหก เดบิวต์ปล่อยเพลงสองเพลงพร้อมกันเพลง Whistle ทำปาร์คได้และเป็นวงเดียวในเกาหลีที่ทำปาร์คได้จากเพลงเดบิวต์ขึ้นที่หนึ่งและสองในชาร์ตหลายประเทศอันนี้ผมจำไม่ได้ปี สองพันสิบเจ็ด ปล่อยมักจีตอนนั้นเกือบจะเจาะเข้าบิลบอร์ดร้อยหรือสองร้อยอะไรสักอย่างนี่แหละ ปี สองพันสิบแปด หายไปหนึ่งปีแทบไม่ได้ออกให้สาธารณชนได้เห็นหน้าเลยออกเพลงตูมาทำสถิติยอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเยอะสุดเจาะเข้าบอยแบนด์ได้ในเก่าก็ทำปาร์คได้ ทำลายสถิติยอดวิวหลายๆอย่างทั้งในและนอกบ้านเป็นตัวเต็งเพลงยอดเยี่ยมแห่งปีแต่ติดที่ Love Scenario ปี สองพันสิบเก้า ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ในปีนี้เป็นวงที่ยอดวิวนับเฉพาะในปีนี้เยอะที่สุดในโลกสรุปนับตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้ไม่เคยมีเพลงไหนแปลกราวถึงเพลงเดบิวต์ยอดอัลบั้มมีแค่สองมินิอัลบั้มยอดไป ห้าแสน กว่าบางคนมองว่ายอดอัลบั้มไม่ปังแต่มันคือมินิอัลบั้มอ่ะยอดได้ขนาดนี้ก็ดีมากแล้วนะฮะ ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์บ้างแล้วกันนะครับผม ไม่รู้ว่าคุณไปฟังมาจากไหนนะ ว่ากระแสไม่ปังเหมือนแต่ก่อน แต่ทุกวันนี้แทบไม่ได้ออกรายการอะไรเลย ซึ่งก็ไม่ค่อยออกตั้งนานแล้ว ใส่ชุดอะไรถ่ายรูปก็โซเอาชื่อเสียงขายได้ทั้งวงและตัวบุคคล คนไทยชอบคิดว่าสาวๆไม่ดังในเกา แต่ความจริงคือสาวๆดังมาก ดังทั้งเพลงและคน ชื่อเสียงวงอยู่อันดับหนึ่งมาหกเดือน ติดมกราคม มิถุนายน ชื่อเสียงบุคคลเจนนี่อยู่อันดับหนึ่ง หกเดือนติด มกราถึงมิถุนา มีแต่อีแอนเท่านั้นแหละที่บอกสาวๆไม่มีกระแสนะฮะ ไปต่อที่ด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ขอเพิ่มเติมจากคอมเมนต์ที่มันผ่านมาหน่อยละกันนะฮะ BLACKPINK ติดอันดับเฟิร์สเกาหลี อันดับหนึ่งคนดังผู้ทรงอิทธิพลประจำปี สองพันสิบเก้า เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงที่สองต่อจาก เอส เอ็น เอส ดี ที่สามารถทำได้ ถ้ามองในภาพรวมจนถึงตอนนี้ก็ยังคิดว่าไม่ drop ลงเท่าไหร่นะ อาจจะติดตรงที่ค่ายมีปัญหานิดหน่อย แต่ BLACKPINK ก็ยังคงทำผลงานออกมาได้ดีอยู่นะฮะ ส่วนกระแสน้องคิวเนื่องจากปัญหาซึงรีและ Burning Sun เปลี่ยนเวลาปล่อยเพลงไปตีตลาดอเมริกาเต็มตัว วันปล่อยเพลงมีไฟป่าปัญหาระดับชาติเกาหลี และการตรวจสอบค่ายต่างๆมากมาย ทำให้ปล่อยขายอัลบั้มช้ากว่าปล่อยเพลง แถมอัลบั้มช่วงแรกที่ขาดตลาดผลิตไม่พอขาย ข่าวลบๆที่เกิดขึ้นทำให้แอนตี้ค่ายผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด และผ่านไปถึงศิลปินในค่ายด้วย ชาร์ตเพลงเลยอาจสู้น้องตู่ไม่ไหว แต่แบรนด์วงก็ติดลมบนไปแล้ว เห็นได้จากเจนนี่ และวงชิวที่หนึ่งแบรนด์รีพูเรชั่น ลากยาวถึงหกเดือนเต็ม ตั้งแต่มกรายันมิถุนายนนะฮะ อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เจ้าของกระทู้ใจเย็นดีนะครับ คำตอบหลุดประเด็นไปบ้าง แต่ก็ดึงกลับมาได้สุภาพดี ส่วนคนตอบก็ตอบใจเย็นๆ หลายคนตอบดี หลายคนพร้อมบวก เด็กๆ BLACKPINK ดังขึ้น คนมากหน้าหลายตา ย่อมอยากรู้เรื่องราวมากขึ้น ต่อให้บางคำถามที่เข้ามาอาจจะเสี่ยม แต่ถ้าเราประคองให้อยู่กับร่องกับรอย ตอบแบบสุภาพแบบผู้เจริญแล้ว ให้พวกแอนตี้มันน้ำท่วมปากกันดีกว่า ทำสังคมบิงให้ใจดีแบบจีซู แหลมคมแบบเจมนี่ สุภาพแบบโรเซ่ และสนุกแบบลิซ่าเถอะครับ ทำสังคมบิงให้เขาชื่นชม ที่สำคัญคือหาคนมารักน้อง อย่ามา ที่สำคัญคือหาคนมารักน้อง อย่าหาเหาให้น้องกันเถอะนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม มันน่าจะอยู่ที่สื่อด้วยล่ะครับ เพราะทางค่ายไม่ค่อยถูกชะตากับผู้เชี่ยวชาญกับสื่อเท่าไหร่ เลยพยายามกดวงนี้ แต่ก็กดได้พอสมควรเลยนะ ในเกา มันก็เป็นไปได้นะ เพราะที่เก่าเขาไม่ได้คลั่งไคล้ไอดอลอะไรขนาดนั้น คนที่ตามก็มีแต่แฟนคลับ ส่วนคนทั่วไปถ้าไม่เห็นข่าวจากสื่อ เขาก็ไม่รับรู้กระแสอะไรนะ แล้วดูปีนี้สิ BLACKPINK ได้ออกทีวีไปกี่รายการ แทบไม่มีเลยนะ คนทั่วไปไม่เห็นหน้าก็นึกว่าไม่มีกระแส แต่ถึงกระแสจะน้อย แต่เมื่อเทียบกับวงอื่นๆ ก็ต่างกันไม่มาก เพราะผลสำรวจแบรนด์ BLACKPINK ก็อยู่หัวแถวตลอด ก็ถือว่าโอเคแหละครับนะฮะ อีกด้านความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ที่ว่าในเกาเริ่ม drop มาไม่รู้ แต่ต่างชาติกระแสปังขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ถ้าเอาแค่ที่เก่าก็ยอมรับว่ากระแสไม่ดีจริง คือไม่ใช่ไม่ดีแบบแย่ มันแค่ไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะ ปี สองพันสิบหก เดบิวต์ด้วย สอง เพลงคือเพลง Whistle กับ Boombayah ในเกาหลี Whistle คือ All Q Real Time ได้ใน แปด ชั่วโมง และได้ปาร์คด้วย แม้จะโดนแซะว่าได้ปาร์คแต่ ยู แอล แค่ หกแสน กว่าก็เถอะ แต่เพลง Rookie ที่ได้ปาร์คก็ยังน่าขนลุกอยู่ดี ส่วน Boombayah คือตีหัวอินเตอร์หนักมาก ทุบยอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกได้เก๋ๆ ขึ้นอันดับหนึ่ง iTunes หลายๆประเทศ คัมแบ็กต่อมาด้วยเพลง Playing with Fire และ Stay ซึ่งไม่ All Q และเก็บชาร์ตหนึ่งได้หลายชาร์ต ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ เพราะสามารถคว้าเพลงประจำเดือนเก่าออนถึง สอง เดือน คือสิงหาจาก Whistle และพฤศจิกาจาก Playing with Fire ทำให้ BLACKPINK ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่ดิจิตอลตั้งแต่เดบิวต์เข้าท็อป ห้า ทั้งที่ยังไม่มีอัลบั้ม ซึ่งส่วนตัวและนอกด้อมมองว่า BLACKPINK น่าจะอยู่ที่อันดับ ห้า หรืออย่างมากก็แค่ สี่ นะฮะ ในปี สองพันสิบเจ็ด come มาเพลงเดียว As If It's Your Last ไม่ All Q เพราะ come ชนกับ Mamamoo แบ่งชาร์ตกันไป ถึงเพลงนี้จะไม่ได้ All Q หรือรางวัลประจำเดือน แต่เพลงนี้เป็นเพลงที่ยืนชาร์ตเมลอนหนึ่งร้อย ได้นานที่สุดของ BLACKPINK แบบที่ โฟร์ ดี ก็ทุบสถิตินี้ไม่ได้ และนั้นยิ่งทำให้ตำแหน่งในท็อป ห้า ของ BLACKPINK มั่นคงยิ่งขึ้น แบบที่แม้ไม่มีอัลบั้มก็ไม่มีใครกล้าแซะว่าไม่เหมาะกับท็อป ห้า ในปี สองพันสิบแปด รอบนี้ come เพลง โฟร์ ดี มาพร้อมอัลบั้ม ทุกด้อมจับตายอดอัลบั้ม BLACKPINK แทบไม่กระพริบตา เพราะจะเป็นตัวการันตีว่า BLACKPINK จะอยู่อันดับไหนของท็อป ห้า กันแน่ ซึ่ง come รอบนี้ BLACKPINK ทุบสถิติชาร์ตดิจิตอลแบบถล่มทลายมากๆ แม้กระทั่งเพลง Side Track อย่าง Forever Young ยอดอหังการยังกับเพลงไตเติ้ล และแน่นอนว่าสามารถเก็บเพลงประจำเดือนกาออนเดือนนั้นได้สำเร็จ อัลบั้มก็ทุบแสนอัลบั้มเป็น จี จี วงที่สอง กลายเป็นวงที่ขึ้นลำดับสองในเกาหลีอย่างมั่นคง ในเดือนพฤศจิกาส่งโซโล่ให้เจนนี่ ซึ่งท็อปฟอร์มร้อนแรงจนสามารถคว้าเพลงประจำเดือนกาออนมาอีกเดือนเช่นกัน ปี สองพันสิบเก้า come พร้อมอัลบั้มที่ทุบสถิติเดิมของตัวเอง แม้ยอดดิจิตอลในประเทศผิดฟอร์มจากเดิม หากมองแค่ยอดในบ้านจะมองว่า drop ลงก็ไม่แปลก แต่นอกบ้านกลับต่อยอด โฟร์ ดี อย่างดีเยี่ยม หากมองภาพโดยรวมของ BLACKPINK แล้ว เห็นชัดว่ามีการเติบโตที่ต่อเนื่อง ถึงบิงที่น่ารักตอบแบบน่ารักดีกว่านะ บางคนพร้อมบวกมากๆ นี่เจ้าของกระทู้แท็กแค่ BLACKPINK เองนะ ใจเย็นๆก่อน เราติดตามตัวสาวมาตั้งแต่ก่อนเดย์ตามห่างๆด้วยความเป็นแฟนเพลงค่าย วาย จี ตอนตัวสาวเดย์สำหรับเราเราถือว่าปังมากนะ เพราะเป็นวงที่ล้มสถิติ first win เร็วสุดของมิสอะได้ มิสอะทำสถิติไว้ ยี่สิบสอง วันอยู่หลายปี จนมา BLACKPINK เดย์เนี่ยแหละที่สามารถล้มสถิติเก่าได้ first win ได้ภายใน สิบสาม วันน่ะ ซึ่งสถิตินี้ BLACKPINK ยังครองอยู่ สอง ปี จน IZ*ONE เพิ่งมาทำสถิติใหม่ได้ในปีที่แล้ว และ ITZY ล้มสถิติ IZ*ONE อีกทีเมื่อต้นปีนี้เองนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ